สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูนะคะ ชื่อคุณครูสุกัญญาศรีสว่างค่ะ สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ จากที่คุณครูส่งคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนการสอนไปให้นักเรียนดูแล้วนะคะ และให้นักเรียนทำใบงานค่ะ ใบงานที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนกากบาทเครื่องหมายถูกเมื่อได้ยินคุณครูพูดประโยคที่เหมาะสมหรือประโยคที่ถูกนะคะ และกากบาทเครื่องหมายกากบาทเมื่อได้ยินคุณครูพูดประโยคที่ไม่เหมาะสมหรือประโยคที่ผิดนั่นเอง งั้นเรามาเริ่มข้อที่ 1 กันได้เลยนะคะ ข้อที่ 1 สวัสดีตอนเช้า Good morning นักเรียนคิดว่าคุณครูพูดประโยคนี้ถูกไหมคะ ในการใช้สวัสดีตอนเช้าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าถูกต้องให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อได้เลยค่ะ แต่ถ้านักเรียนคิดว่าคุณครูพูดผิดก็ให้ทำเครื่องหมายกากบาทหน้าข้อนั้นได้เลยค่ะ ไปข้อที่ 2 เลยนะคะ ทักทายเพื่อนใหม่ Hi ข้อที่ 3 ถามว่าเธอสบายดีไหม What's your name? ใช่หรือเปล่านะ What's your name? ถามว่าเธอสบายดีไหม ข้อที่ 4 ตอบว่าฉันสบายดี I am fine, thank you. I am fine, thank you. ถูกไหมคะ ข้อที่ 5 เมื่อจะขอโทษต้องพูดว่า I am sorry. I am sorry. ถูกไหมเอ่ย ถ้าถูกให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ แต่ถ้าผิดก็กากบาทเลยค่ะ ข้อที่ 6 เมื่อจะลาก่อนไปนอน Good evening. Good evening ใช่ไหมคะ ข้อที่ 7 กล่าวขอบคุณขอบใจ Thank you. Thank you. ข้อที่ 8 ตอบว่าฉันชื่อแก้ว My name is แก้ว My name is แก้ว ข้อที่ 9 นะคะ ขออนุญาตเข้าห้อง May I come in, please? May I come in, please? ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ สวัสดีตอนบ่าย Good night. Good night. นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกบ้างคะ ถ้าข้อไหนถูกให้ทำเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ หน้าข้อนั้น แต่ถ้าเครื่องไหนผิดให้นักเรียนกากบาทได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาตรวจกันนะคะ ว่าได้กี่คะแนนกันค่ะ